สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับผมวันนี้ฮะสถานการณ์จากพายุมู่หลานที่เข้ามาครับทำให้ที่บริเวณของจังหวัดเชียงรายมีฝนตกปริมาณมากเลยครับแล้วก็ในหลาย ๆ พื้นที่เริ่มเกิดน้ำท่วมขึ้นมาแล้วครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเกิดสถานการณ์น้ำท่วมมากแค่ไหนครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนั่นก็คือแม่น้ำจันครับผมที่ไหลผ่านตัวอำเภอแม่จันมาก็เริ่มมี น้ำปริมาณค่อนข้างมากเลยครับตอนนี้ชาวบ้านก็เอาในส่วนของกระสอบทรายเนี่ยมากั้นไว้แต่ก็ยังสามารถกั้นได้แค่เพียงเล็กน้อยนะครับเพราะน้ำยังไหลเข้าทั่วหมู่บ้านตลอดอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ชั่วโมงกว่าไม่เกินสองชั่วโมงเข้าสู่ภาวะปกติน้ำ คือชาวบ้านเขารู้เขาชินเขารู้เพราะเราแจ้งเตือนแล้วก็อะไรให้ยกขึ้นที่สูงอะไรต่างๆถ้าว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับเกิดปัญหาครับผมตอนนี้ฝนตกหนักมากพายุมู่หลานเข้ามาครับทำให้ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเนี่ยเกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้แหละครับที่เราเอามอเตอร์ไซค์ของเราลุยไปครับแม้กระทั่งว่า ซี ที หนึ่งสองห้าสูงขนาดนั้นยังโดนน้ำน้ำซัดจนเกือบจะล้มเลยครับแล้วก็ตอนนี้ครับมีไฮไลท์อันหนึ่งที่เข้ามาตรงนี้นอกเหนือจากหน่วยงานราชการต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือทั้งตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผมฝ่าย ปกครองแล้วก็หน่วยราชการต่างๆยังมีอีกหน่วยหนึ่งที่เข้ามาครับผมนั่นก็คือหน่วยกู้ภัยขององค์พาครับผมผมไม่แน่ใจว่าชื่อเขาเต็มๆคืออะไรครับเพราะว่าเขาบังผมอยู่พอดีเลยแต่ว่าเขากำลังจะนำเรือลำนี้ไปครับเดี๋ยวเราจะแอบขึ้นไปเขาทางไม่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยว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 ไป ตอนนี้เราก็มาขึ้นมาอยู่บนเรือตรงนี้แล้วนะครับจากการกระโดดขึ้นมาเมื่อกี้เพราะว่าสูงมากครับเราก็จะตามคณะของตรงนี้ไปครับ พี่มาจากหน่วยงานไหนครับ
ครับ มาจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยครับ ในส่วนของฝ่ายอาสาปฏิบัติการภัยพิบัตินะครับ
อืม อืมมันนี้มากันเยอะไหมครับ
วันนี้มาทั้งหมด สิบห้า ท่านครับผม
อ๋อนี่มาจากที่ไหนกันครับมาจากจังหวัดไหน
มาจากส่วนกลางของกรุงเทพมหานครนะครับ
กรุงเทพเลยได้คาบข่าวว่าแม่จันมีน้ำท่วมเชียงรายน้ำท่วมก็มากันเลย
ใช่ครับ ตอนนี้คือคือมูลนิธิเราทำเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับ เราเดินทางเรามีการคาดการณ์ล่วงหน้าประมาณ
อ๋อ
สิบ วัน แล้วก็
อืม
ส่งทีมขึ้นมาเพื่อจะให้ทันกับสถานการณ์ เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยกับสำหรับพี่น้องประชาชนครับ อย่างเช่นวันนี้ก็มีอาหารที่พร้อมปรุง นะครับ
อืม
สาสามารถที่จะเติมน้ำแล้วสามารถเป็นหม้อร้อนได้เลยทานได้เลยครับ
อ๋อหมายความว่าที่บอกเมื่อกี้คือมาก่อนแล้วใช่ไหมมาก่อนเกิดเหตุการณ์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเราเราเตรียมพร้อมมาเราเดินทางออกมาตั้งแต่คืนของวันที่สิบอยู่แล้วครับ
อืม
สถานการณ์วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองนะครับก็เราเดินทางล่วงหน้ามาแล้วครับ
อ๋อ เกิดเหตุการณ์พอดีเลยโอเคขอบคุณมาก
ครับ บอก ข้างใน
ลงไม่ได้พี่ บินแล้วเกิดลงไม่ได้ ภาพหายเลยนะ
ฮะ ตอนนี้คณะก็มาหยุดรอเพื่อสำรวจความเสียหายบริเวณพื้นที่นี้ครับทำให้เราตัดสินใจที่จะเดินเท้าลงมาเพื่อเดินไปกับคณะของท่านนายอำเภอที่อยู่ด้านหน้ามากกว่าครับ สถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ครับผมกฟผ.ได้ดำเนินการอะไรในส่วนที่
คือในเบื้องต้นนะครับ การไฟฟ้าได้เฝ้าระวังเรื่องเรื่องน้ำท่วมตรงมิเตอร์ครับ
ครับ
ณณจุดปัจจุบันเนี่ยเรามีการดับไฟ
อืม
เพื่อเพื่อ safety
ครับ
จุดที่นะแล้วก็ส่งชุดทีมงานนะครับ
อืม
ทีมงานเข้ามาตรวจสอบแต่ละจุดละจุดตามที่ได้รับแจ้งกับมูลที่ไฟเข้ามานะครับ ก็เบื้องต้นก็คือดับไฟทุกหม้อแปลงที่มันมีน้ำท่วมครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลาย ทางการไฟฟ้าก็จะทยอยจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เป็นช่วงเป็นช่วงไป
ครับผมขอบคุณครับ ส่วนด้านหน้าของเราที่เห็นลุยน้ำอยู่ตรงนี้ครับนี่คือท่านนายอำเภอแม่จันครับคุณผู้ชมครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายอำเภอก็ลงมาอำนวยการด้วยตัวท่านเองเลยนะครับผม
ครับผมครับ
สำสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ท่านท่านมองว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ่า ครับสถานการณ์ ของลำน้ำแม่จันนะครับช่วงเวลานี้ประมาณเที่ยงครึ่งตอนนี้ปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้วครับประมาณได้ประมาณสิบเซนแล้วนะครับถ้าถ้าไม่มีไม่มีฝนตกมาเพิ่มเติมนะครับก็ประมาณสักไม่เกินสองชั่วโมงก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
อืม อืม
ซึ่งในส่วนการให้ความช่วยเหลือในทางองค์กรท้องถิ่นก็มีการแจกน้ำดื่มข้าวกล่องแล้วก็วันนี้ก็โชคดีฮะได้รับพระเมตตานะครับ ข้าวอาหารสำเร็จจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา
ครับ
ที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่จันครับ
เรือเล็ก เรือเล็กก็จอดแค่ช่วงเลยสะพานหัวสะพานไปหน่อยนึงอะ
ตอนนี้ครับแม้ว่าน้ำจะลดลงไปถึงสิบเซนติเมตรอย่างที่ท่าน นายอำเภอบอกครับแต่ว่าสถานการณ์ดูแล้วเนี่ยจากจุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ครับน้ำเชี่ยวมากๆเลยครับ
ครับครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทวีรพงศ์โพธิวิเศษครับกองร้อยตำรวจชายแดนที่สามสองเจ็ดครับวันนี้ได้นำกำลังพลของกองร้อยตำรวจชายแดนที่สามสองเจ็ดนะครับมาสองปฏิบัติการมาช่วยกับ น้ำ น้ำป่าไหลน้ำป่าไหลหลากครับอุทกภัยภายภายในอำเภอแม่จันนะครับครับผม
วันนี้มากี่คนครับ
มาสองผู้ปฏิบัติการประมาณ สิบสอง สิบสองนายครับผม
อ๋อเห็นเอาน้ำเอาอะไรมาด้วยมาแจกชาวบ้านใช่ไหมครับ
ครับก็ได้นำเรือพระราชทานครับมาช่วยในการเข้าพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงนะครับ
ครับผม
ได้มีนำ ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคครับเพื่อแจกชาวบ้านครับครับผม
ครับผมขอบคุณครับผบครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ครับ ใส่น้ำใส่อะไรมากี่อัน
น้ำเข้าบ้านนักกว่าน้อง โอ้ยเข้าไปถึงไหนปุ่นเลยเนาะ โอ้
จะมาตั้งตั้งหลังเลยอ่ะเจ้า
อ๋อนักเข้าตั้งหลังเลยกะ
ตั้งหลังเจ้า
แล้วเดี๋ยวเสียหายอย่างนักก็ครับ
ส่วนมากก็จะแค่เชื้อน้ำมันนะเจ้า
อ๋อ ที่เห็นนี่คือเสือน้ำมันตรงนี้ก่อนเนาะ
ยกตันอยู่เจ้า
อ๋อโอเคครับผม
มากจะเข้าตั้งหลัง
อ๋อขอบคุณครับ เสียหายนักก็ครับไอ้
ก็เข้าถึงทะลุในห้องนงห้องนอนด้วย
ห้องนอนเลยกะโอ้ยเตียงเตียงอย่างเสียหายครับ
เตียงก็พอดีตชดเปิดมาช่วยยกตัน
โอ้
ที่เปิดมาตันพอดี
ตชดมาตันพอดี
ตันพอดี
ปกติตำรวจจะมาตอนจบเนาะอันนี้มาก่อนเนาะ
มาก่อน มาก่อนเลย
ไปแล้วครับตอนนี้ตชดนำหน้าคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูภารกิจของเจ้าที่ตชด
ครับเดี๋ยวรออาหารรออาหารก่อน พอพอพอไม่ต้องไปพอพอแล้วไปนะ ไม่พี่ไปไม่ไม่ น้ำได้แล้วได้
เราเห็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิ เพื่อนพึ่งพายามยากอยู่ข้างหน้าสี่ท่านครับผมเราก็เลย เดิน ผ่าน้ำท่วมเกือบเอว มาเพื่อที่จะไปดูการทำหน้าที่ของเขากันครับ โอ้ยตรงไหนบ้างครับตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าตรงนี้ก็ประมาณ
เอวแล้ว
เอวครับถ้าลงไปเรื่อยก็จะมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆครับ
โอเคนี่ก็เอวเราเหมือนกันเนี่ย เอวเหมือนกันเนี่ยมา เข้าไปดูยังเหลือเจ้าที่อีกสามท่านอยู่ด้านหน้าครับผม เหมือน เหมือนน้ำจะสูงขึ้นไหม
ตอนนี้น้ำเริ่มสูงขึ้นนะครับ
เหมือนมันสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ครับน้ำแรงมากครับ
ว้าว น้ำแรงไหมฮะ
ครับน้ำแรงครับผม
แต่เอาอยู่ไหม
น้ำแรงมากเลยครับ
เอาอยู่เนาะ
ครับ
วอกันน้ำไหม
เออบอตัวนี้ไม่ได้กันน้ำครับ
อ๋อ ถ้าพังไม่นี่จ่ายตังค์ซื้อเองปะ
อ่าใช่ครับผม
เอาสวยละ
เครื่องของมูลที่นี่มีเครื่องหนึ่งครับ
โอเค มาเชียงรายกันบ่อยไหมครับ
เอ่อตอนนั้นมาเอ่อช่วยสิบสามหมูป่า
โอ้นานมากเลย
ใช่ครับ
โอ้
ก็เลยคิดถึงเชียงรายครับ
ครับผม
เลยต้องมาสนับสนุนที่นี่ครับ
คิดถึงแบบนี้บ่อยๆไม่ดีนะนานๆคิดถึงกันทีเนาะ แล้วตอนนี้ตชดของเราก็มาแล้วนะครับผมโอ้มาเรียบร้อยฮะนำทีมโดยท่านผบร้อยครับผบร้อยสามสองเจ็ดแม่จันครับผม โอ้เหนื่อยว่ะ